สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับกล้องตัวนี้แล้วครับ Sony ZV-E10 นะครับมากับคำถามนี้นะครับพี่แก๊ปมีเลนส์ตัวไหนบ้างครับ 8 ตัวของ Sony ขอบคุณครับ ถ้าจะพูดว่าเป็นเลนส์ของ Sony เลยทั้งหมดก็ไม่น่าจะใช่ เพราะว่ามีเลนส์ Sony แค่ 2 ตัวนะครับ แต่เป็นเลนส์ Mount E ของ Sony เนี่ยรวมทั้งหมด 8 ตัว ก่อนหน้านี้มี 9 ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งเพิ่งแบ่งให้น้องอีกคนหนึ่งไปลองใช้นะครับ คิดว่าเลนส์ที่พี่มีที่จะเอามาแนะนำในวันนี้ น่าจะเป็น guideline ให้กับหลายๆ คนสำหรับคนที่อยากจะมีเลนส์เพิ่มนะครับสำหรับกล้อง Sony ZV-E10 นะครับ ซึ่งตอนนี้นะพี่มีเลนส์เหลืออยู่ทั้งหมด 8 ตัวนะครับ เหมือนที่บอกไปแหละ วันนี้ก็เลยจะเอามาให้ดูว่ามีตัวไหนบ้าง แล้วก็สเปคคร่าวๆเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงเลนส์ตัวแรกที่ซื้อเพิ่มนะครับ อยากจะพูดถึงเลนส์ตัวเดิมของเขาก่อนนะครับ ก็คือตัว ZV-E10 เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับเลนส์ kit นะครับ ซึ่งเลนส์ kit ของพี่ไม่มีแล้ว พี่ก็ขายเลนส์ kit ไปนะครับ แล้วก็เก็บเงินเพื่อซื้อเลนส์ตัวที่อยากได้ที่สุด มาที่เลนส์ตัวแรกนะครับ เป็นเลนส์ 11 มิล f 1.8 นะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ตัวแรกที่ตั้งเป้าไว้เลยว่า ถ้าจะซื้อเลนส์เพิ่มเนี้ย ตัวนี้คือตัวแรกที่จะซื้อนะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆนะครับ จะเห็นว่ามุมภาพที่ถ่ายได้เนี่ยมันค่อนข้างแคบนะครับ ซึ่งตัวเลนส์ 11 มิลเนี่ยจะทำให้ได้ภาพที่กว้างขึ้นนะครับ อย่างที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็เป็นเลนส์ 11 มิลเหมือนกัน ก็จะได้มุมภาพที่แบบเห็นหมดอ่ะ แล้วก็ด้วยระยะที่อยู่แค่นี้นะครับ อันนี้คือจับถึงกล้องแล้วนะครับ คือเราจะได้ระยะที่แบบไม่ไกลจากตัวเรามากนะครับ แต่ได้มุมภาพที่กว้างขึ้นนะครับ อันนี้คือเหตุผลหลักๆ ซึ่งถ้าพอเราเทียบกับช่วงเลนส์ของกล้อง full frame นะครับ ก็จะเทียบเท่ากับเลนส์ 16.5 นะครับ ก็ยังเป็นเลนส์มุมกว้างอยู่ดี ซึ่งราคาของเลนส์ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 18,990 นะครับ ก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่ราคาค่อนข้างสูงนะ ถ้าเทียบกับตัวกล้อง ราคาก็เกือบเท่ากับกล้องแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ ตัวเลนส์จะมาพร้อมกับ hood นะครับ hood เนี่ยก็สามารถถอดได้นะครับ หน้าเลนส์นะครับ ขนาดฟิลเตอร์จะอยู่ที่ 55 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็สามารถโฟกัสได้ใกล้สุดที่ 12 เซน ถือว่าเป็นเลนส์ที่โฟกัสได้ใกล้มากนะครับ ส่วนน้ำหนักอยู่ที่ 181 กรัม ก็ถือว่าไม่หนักนะ ที่ตัวเลนส์นะครับจะมีสวิตช์เปลี่ยนระบบโฟกัสให้นะครับ จาก AF ก็คือ Auto Focus เนี่ยเป็น MF หรือ Manual Focus ให้นะครับ แล้วก็มีปุ่มล็อกโฟกัสนะครับ ซึ่งตัวปุ่มล็อกโฟกัสนะครับ เราจะสามารถตั้งให้เป็นปุ่ม Custom Function อื่นก็ได้นะครับ โดยการตั้งค่าที่ตัวกล้องนะว่าอยากให้ปุ่มเนี้ยเป็นปุ่มอะไรก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่พี่ใช้บ่อยที่สุด แล้วก็คุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับในบรรดา 8 ตัวเนี่ย ส่วนตัวถัดมาก็คือตัวที่เพิ่งเปลี่ยนจากกล้องเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้พี่ใช้ตัว 11 มิล f 1.8 ของ Sony ที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับตัวถัดมาคือตัวนี้นะครับเป็น 11 มิล f 1.8 เหมือนกัน ซึ่งโดยสเปคคร่าวๆนะครับทั้งคู่เป็นเลนส์ 11 มิลเหมือนกันรูรับแสงกว้างสุดเท่ากันที่ f 1.8 นะครับเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะราคาถูกกว่า ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 10,000 กับ 500นะครับ แต่ตัวนี้มีอะไรที่พิเศษหลายๆอย่างนะครับ ที่ตัว body นะครับเขามีสวิตช์เปลี่ยนโหมดโฟกัสเหมือนกันนะครับ แต่เป็น 1 กับ 2 นะครับ เพราะเขามีฟังก์ชันพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับเขามีรีโมทให้ด้วย อันเนี้ยสนุกตรงนี้แหละ 1 กับ2เนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าวิธีการใช้งานว่าจะให้เป็น auto focus จะให้เป็น manual focus เป็น follow focus อะไรเงี้ย ซึ่งตัวเนี้ยมีฟังก์ชันที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีปุ่ม ล็อกโฟกัสหรือปุ่ม custom function เหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นก็คือที่ตัวเลนส์นะครับเขาจะมีวงแหวนเปลี่ยนค่ารูรับแสงได้ด้วยนะครับ ซึ่งเราจะเห็นตัวเลขเลยว่าตั้งแต่ f 1.8 จนถึง f16 นะครับ แล้วก็มี A นะครับที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นระบบ auto แล้วก็เวลาหมุนมันจะมีเสียงของการเปลี่ยนค่ารูรับแสงอยู่ แต่สามารถปิดได้นะครับเขามีสวิตช์เปิดปิดเสียงด้วย ตอนนี้มีเสียงใช่ป่ะ พอเราปิด off ปุ๊บ การเปลี่ยนค่ารูรับแสงก็จะเงียบและไม่มีเสียง แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีช่องเสียบ USB นะครับสำหรับการอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้ด้วยนะครับ เลนส์ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัว body ของเลนส์เนี่ยจะเป็นโลหะ แล้วก็มีน้ำหนักที่หนักกว่าของ Sony นะครับ ของ Sony อยู่ที่ 181 กรัม ส่วนของตัวนี้อยู่ที่ 260 กรัมนะครับ แล้วก็ขนาดฟิลเตอร์ก็ใหญ่กว่านะครับ อยู่ที่ 58 มิลลิเมตร ส่วนระยะโฟกัสที่ใกล้ที่สุดนะครับ สู้ของ Sony ไม่ได้นะครับ ของ Sony อยู่ที่ 12 เซนใช่ไหมตัวนี้ได้ที่ 15 เซน ก็ถือว่าใกล้อยู่นะ พอติดเข้ากับตัว body ของ ZV-E10 แล้วก็พี่ว่ามันดูเท่ดีนะ ชอบตรงที่ค่ารูรับแสงที่โชว์นี่แหละ คือมันดูแล้วแบบมันดูแบบมีอะไรเยอะดีอะ ส่วนตัวถัดมานะเป็นเลนส์ของ Sony นะเป็นเลนส์ 35 มิล f 1.8 OSS นะ OSS เนี่ยย่อมาจาก Optical Steady Shot ก็คือตัวเลนส์เนี่ยจะมีระบบกันสั่นในตัวนะครับ ซึ่งเวลาเราจะเปิดระบบกันสั่นก็เราสามารถเข้าไปที่ฟังก์ชันของกล้องได้เลยนะ ให้เปิด Optical Steady Shot ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ส่วนราคานะครับอยู่ที่ 14,990 ก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับ ถือว่ากลางๆนะ ซึ่งตัวเลนส์เนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างเบานะน้ำหนักอยู่ที่ 154 กรัมแค่นั้นเอง จับนี่คือรู้สึกเลยว่าน้ำหนักแบบเบามากนะครับ แล้วก็มี hood ในตัวเหมือนกันนะครับ ซึ่ง hood ก็สามารถถอดได้นะครับ ส่วนขนาดฟิลเตอร์นะครับอยู่ที่ 49 มิลลิเมตรนะครับ รูรับแสงที่กว้างที่สุดก็เท่ากันนะครับที่ f 1.8 นะครับ ส่วนระยะโฟกัสที่ใกล้ที่สุดนะครับทำได้ที่ 30 เซนนะครับ เป็นเลนส์ 35 เมื่อเทียบกับ full frame แล้วก็จะเทียบเท่ากับ 52.5 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าใครชอบเลนส์ที่มีขนาดเล็กน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็เหมาะกับการใช้งานแบบ daily use จริงๆอ่ะ พี่ว่าตัว 35 f 1.8 ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่โอเคอยู่นะ แล้วก็ตัวถัดมานะครับ อันนี้จะเป็นเลนส์ manual หรือเลนส์มือหมุนนะครับ เป็นของ Meike นะครับ 12 มิล f2 นะครับ ราคาอยู่ที่ 6,350 บาทนะครับ ขนาดฟิลเตอร์อยู่ที่ 52 มิลลิเมตรนะครับ โฟกัสได้ใกล้สุดที่ 20 เซน แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 277 กรัมนะครับ ถือว่าเป็นเลนส์ที่มี ขนาดเล็กนะครับ แต่มีน้ำหนักที่ค่อนข้างหนักนะ 277 กรัมเนี่ย เพราะว่า body นะครับของเลนส์เนี่ยเป็นโลหะทั้งหมดนะครับ รวมถึงตัว hood ด้วยนะครับ hood ก็ถอดได้นะครับ แต่ hood ของตัวนี้จะเป็น hood แบบเกลียวนะครับ ขนาด hood ยังเป็นโลหะเลยฮะ ตัวเลนส์นะครับก็จะมีวงแหวนโฟกัสนะครับอยู่ข้างนอกนะครับ ข้างในนะครับจะเป็นรูรับแสงนะครับ ถือว่าเป็นเลนส์ที่สวยงามอีกตัวหนึ่งนะครับ ถัดมาเป็นเลนส์อีกตัวหนึ่งที่เห็นแล้วว้าวเลยเป็นเลนส์ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่ได้ใหญ่อย่างเดียวนะครับ น้ำหนักเยอะด้วย แล้วก็ body ทั้งหมดเนี่ยเป็นโลหะ คือแบบน้ำหนักอยู่ที่ 600 กรัมอ่ะ เป็นเลนส์ที่มีรูรับแสงกว้างที่สุด f 0.95 นะครับ ที่ว้าวนี่คือเพราะว่า f 0.95 นี่แหละ 25 มิลนะครับ ถ้าเทียบกับกล้อง full frame นะครับจะอยู่ที่ 37.5 มิลนะครับ ส่วนตัวเนี้ย 12 มิลเนี่ยครับ ถ้าเทียบกับ full frame จะอยู่ที่ 18 มิลนะครับ ที่ body ของเลนส์นะครับ ด้านหน้าจะเป็นค่ารูรับแสงนะครับ กว้างสุดที่ f 0.95 นะครับ แล้วก็แคบสุดที่ 16 นะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับจะเป็นวงแหวนโฟกัสนะครับ ซึ่งพี่ว่าเขาออกแบบมาได้ดีมากนะครับ คือดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันน่าจะเป็นเลนส์135 นะครับ แต่ด้วยความที่เป็นเลนส์ที่มีรูรับแสงแบบเขาเรียก super large aperture นะครับ มันก็เลยทำให้ตัวเลนส์นะครับมีขนาดที่ยาวขึ้นนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างหนัก ถือว่าเป็น rare item อันหนึ่งนะครับ อันนี้ส่วนราคาอยู่ที่ 12,450 บาทนะครับ สำหรับตัวถัดมานะครับ เป็นของ TTArtisan นะครับ เป็นเลนส์56 มิล f 1.8 นะครับ ถ้าใครได้ดู review นะครับ อันนี้เพิ่ง review ไปตัวล่าสุดนะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ Portrait นะครับ ถ้าเทียบกับกล้อง Full Frame นะครับ ก็จะได้ช่วงประมาณ 84 มิลนะครับ สามารถโฟกัสได้ใกล้สุดที่ 50 เซนนะครับ ก็ถือว่าใกล้นะ ถ้าใครดู review นะ ก็จะเห็นว่าแบบ crop หน้าได้นะครับ แล้วก็ขนาดฟิลเตอร์อยู่ที่ 52 นะครับ hood ถอดได้นะครับ เป็นเลนส์ auto focus นะครับ ซึ่ง 2 ตัวของ Meike เนี่ยเป็นเลนส์ manual focus นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น auto focus นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเลนส์ auto focus ตัวแรกของ TTArtisan ที่พี่มีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่แบบน่าสนใจตัวหนึ่งเลยนะ น้ำหนักก็ไม่เยอะนะครับ พอติดเข้าไปกับกล้องแล้วก็ดูหล่อดีนะครับ แล้วก็น้ำหนักพี่ว่ากำลังดีนะ แบบสมดุลเลยอะ ดู สวยงามน่าใช้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงที่เหมาะกับการถ่ายภาพ Portrait นะครับ ตัวถัดมานะเป็นของ Meike อีกตัวหนึ่งที่อันเนี้ยรู้สึกชอบมาก เป็นเลนส์ 55 มิล f 1.4 นะครับราคาก็จะแพงกว่าตัวนี้อยู่นิดนึงนะราคาอยู่ที่ 6,700 บาท ตัวเนี้ยที่ชอบเพราะว่ารูปร่างหน้าตาเขาดีไซน์มาแบบค่อนข้างสวยนะครับตัวเลนส์นะครับจะมี hood มาให้ด้วย ซึ่งก็จะเป็น hood อีกแบบหนึ่งนะครับของ TTArtisan นี่จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้จะเป็น hood แบบนี้นะครับยาวๆแบบกลีบดอกไม้นะครับแล้วก็ที่ body นะครับก็จะมีสวิตช์เปลี่ยนโหมดนะครับจาก AF เป็น MF เหมือนกัน แล้วก็มีวงแหวนเปลี่ยนค่ารูรับแสงนะครับเขาดีไซน์มาสวยมาก โดยเฉพาะแถบสีแดงเนี่ยครับไอตัวสีแดงเนี่ยจะเป็นยางกันฝุ่นกันความชื้นเข้ากล้องเข้าเลนส์นะครับซึ่งตัวนี้ก็เคย review ไว้แล้วเหมือนกันนะครับ พอติดเข้าไปกับ ZV-E10 ก็ดูเข้ากันนะครับ เพราะว่าเขาดีไซน์มาสำหรับกล้อง APS-C อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้วยสีแดงนะครับ มันดูเข้ากันกับ ZV-E10 มากเลย ตัวเลนส์นะมีน้ำหนักอยู่ที่ 286 กรัม หน้าเลนส์อยู่ที่ 52 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็โฟกัสใกล้สุดที่ 61 เซน แล้วก็เลนส์ตัวนี้เขาถูกตั้งชื่อว่า Golden Portrait Lens นะครับ มาที่อีกตัวหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นตัวที่พิเศษกว่าทุกตัว จะเห็นว่า body ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ก็จะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับตัวนี้ คล้ายๆกัน แต่ใหญ่กว่าเยอะนะฮะตัวนี้นะครับจะเป็นเลนส์ 50 มิล f 1.8 นะครับ แต่เป็นเลนส์ full frame อันนี้เป็นเลนส์ที่พี่เอามาทดลองถ่ายกับกล้อง APS-C ว่าถ้าเป็นเลนส์ full frame เนี่ยภาพที่ได้กับกล้อง APS-C เนี่ยจะเป็นยังไงนะพอเป็นเลนส์ full frame เขาก็จะมี body ที่มีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ หน้าเลนส์นะครับอยู่ที่ 58 มิลนะครับ โฟกัสใกล้สุดได้ที่ 63 เซนนะครับ ราคาอยู่ที่ 5,690 ก็จะถูกกว่าตัว 55 มิลอยู่นิดหนึ่งนะครับ ที่ตัว body นะจะมีวงแหวนโฟกัส แล้วก็มีสวิตช์เปลี่ยนโหมดจาก AF เป็น MF นะ มีแค่นี้จะไม่มีวงแหวนสำหรับรูรับแสงนะครับ พอติดเข้าไปกับตัว ZV-E10 แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าใหญ่มากนะครับ ก็โอเคนะ อย่างที่บอกไปสีแดงขอบแดงเนี่ยเป็นอะไรที่ชอบมากนะ ขอบแดงนี่จะเป็นยางกันฝุ่นและกันความชื้นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเลนส์ Meike รุ่นนี้เลยนะครับ หมายถึงทั้ง2ตัวเลยนะ เห็นแล้วก็รักพี่เสียดายน้องนะครับ ก็ชอบทั้งคู่นะ นี่คือเลนส์ทั้งหมด 8 ตัวนะครับที่เป็นเมาส์โซนี่ที่พี่มีนะแต่ถ้าให้เลือกจริงๆแบบจำกัดจริงๆเนี่ยตัวแรกที่จะเลือกนะครับก็คือเลนส์ที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือเลนส์ 11 มิลนะครับ f 1.8 ซึ่งอาจจะเป็นของ Sony หรืออาจจะเป็นของ Yongnuo ก็ได้นะเพราะว่าเป็นเลนส์ 11 มิลเหมือนกัน ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่มีข้อดีหลายอย่างนะครับราคาถูกกว่ามีฟังก์ชันที่เยอะกว่าด้วยนะครับอันนี้คือตัวแรกนะครับก็คือเลนส์ 11 มิลที่จะเก็บไว้ แล้วก็อีกตัวที่ 2 ก็คือตัวนี้ครับเลนส์ 35 ก็ถือว่าเป็นเลนส์ normal นะครับถ้ามีงบประมาณจำกัดนะมีแค่ช่วง wide 1 ตัวนะครับมี normal 1 ตัว แล้วก็มี tele ที่ถูกใจเราสัก 1 ตัว แค่นี้พอแล้ว ส่วนรายละเอียดของเลนส์แต่ละตัวนะครับพี่เคยทำคลิป review ไว้แล้ว เดี๋ยวยังไงจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน ถ้าเผื่อใครอยากจะไปดูว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างเนี่ยอ่ะโอเค คลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ